สาอ้อมมานี่ชักไปน้ำทั้งห้าเลยเนี่ย วันนี้ก็ต้องขอบอกนะครับว่าก็ช่วยเหลือน้องก้าวมาตลอดระยะเวลา1 ปี ตั้งแต่เป็นโค้ช ของน้องก้าวนะฮะในThe Voice Kids ครับนะฮะคือน้องก้าวเนี่ย ผมเห็นอะไรในตัวเขา หนึ่งเขาเล่นดนตรีมาตั้งแต่3 ขวบ แต่งเพลงตั้งแต่6 ขวบ แล้วก็สร้างเพลงที่เป็นผลงานของเขาเองในครอบครัวนะฮะซึ่งก็สิ่งสำคัญถ้าเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนดีก็จะยิ่งดี ถ้าเป็นคนเก่งแต่เป็นคนไม่ดีก็ไม่น่าส่งเสริม หรือว่าเป็นคนดีแต่ไม่เก่งก็ไม่น่าส่งเสริมนะฮะก้าวเกริกพลเนี่ยเป็นเด็ก กตัญญูนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะหาสตุ้งสตางค์ได้ ในตอนที่เขาอายุประมาณ3 ขวบ4 ขวบเนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ย คือเด็กอายุ3 ขวบเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วย ผู้ใหญ่ก็เลยให้เขาเรียกว่าให้ความเห็นใจ แล้วก็นิยมชมชอบเพราะว่ามันเป็นสิ่งน่ารัก บางวันเขาสามารถที่จะหาสตางค์ได้ประมาณ 3,000 4,000 5,000 บาทได้
ช่วยน้องอย่างมาช่วยน้องในช่วงเนี้ยค่ะมันจะแบบเป็นการเลือกข้างอะไรไหมพี่ติ๊กเพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นกับอีกฝั่งสองฝั่งสองฝ่ายพอดี
อย่างที่ก่อนหน้านี้พี่ติ๊กได้รับรู้มาก่อนหรือเปล่าคะว่าเขา
อ๋อครับ
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาเคยได้500
ได้ไปร่วมงานมา
บาทอะครับ
รู้ครับผมรู้ครับ
เขาเล่ายังไงบ้างครับ
<laughs> รู้เหมือนที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับ
คือตั้งแต่เขาไปร่วมงานกับทางโน้นพี่ติ๊กก็รับรู้มาตลอด
ครับ ผมจำได้เลยนะครับ ครั้งแรกที่ไปเจอน้องก้าวหลังจากที่จบ เรื่องของ The Voice Kids นะฮะ เราไปเจอกันที่หาดใหญ่ ผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่หาดใหญ่ก้าวก็พาพ่อกับแม่มา และก็มาบอกผมว่า คุณเจนนี่เขาขอให้ไปร้องเพลงด้วย ผมบอกว่าก้าวไปเลย อะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับก้าวแล้วก็จะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงทำเลยนะครับและผมเองไม่เคยหนึ่งผมไม่เคยเซ็นสัญญากับก้าว สอง มีแต่สัญญาใจนะฮะสาม ไม่เคยได้รับเงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียว มีแต่จ่ายให้ก้าวนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นก้าวเขามาบอกว่าเขา คุณเจนนี่ขอให้ไปร้องเพลงด้วย ผมก็บอกว่าไปเลย ครั้งที่สอง ก้าวมาบอกว่า <coughs> ตอนนี้ยอดวิวเป็น10 ล้านแล้วนะจากแค่ไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์นะฮะ ยอดวิวสูงมากเลย ผมประกาศเลยนะครับ ทุกท่านคงจะทราบ อาจจะยังไม่ทราบ ผมบอกว่าก้าวไปอยู่กับเจนนี่เถอะเพราะว่าพี่เองก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะสามารถทำให้ก้าว ประสบความสำเร็จได้แบบนี้หรือเปล่าและตอนนี้จาก10 ล้านมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆๆๆพี่เองไม่ใช่คนที่อยากจะ หยิบชิ้นปลามันแล้วก็อยากจะกัดไม่ให้ก้าวต้องก้าวเดินต่อไปเพราะชื่อก้าวเนี่ยก้าวไปเถอะไปอยู่กับเจนนี่เถอะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาขออยู่กับพ่อติ๊กได้ไหม บอกถูกก้าวเอ้ยเธอ ไม่ต้องมาห่วงพ่อหรอกไปเลยไปอยู่กับเขาเลยเขาบอกเขาอยู่กับพ่อติ๊กแล้วก็สบายใจ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาในเรื่องของส่วนได้ส่วนแบ่งอะไรที่จะต้องได้กับเงินใช่ไหมคะ
เนี่ย อันนั้นผมไม่ทราบผมให้เขา พ่อแดดนะฮะพ่อเขาชื่อแดด แล้วก็ก้าวเกม แล้วก็เกตแล้วก็แม่เขานะฮะให้ไปจัดการกันเองเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดในตอนที่ผมทำ ยุ่งเกี่ยว เกี่ยวดองกับเขาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้สิทธิ์ ในการจัดการ ในการดูแลให้เขาดูแลกันเองแล้วผมเนี่ยก็จะเป็นคนคนเดียวที่พยายามบอกว่าให้ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะใจเย็นๆผมพูดเลยนะอันนี้ผมพูดแบบ เจ๋งๆเลยบอกว่าผมบอกว่า ก้าวเราเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้เราถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสบายใจอาจจะเจ็บปวดเล็กๆแต่ว่าความที่เราเป็นลูกผู้ชายอ่ะเราก็สามารถสร้างงานต่อไปได้อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก้าวเดินทางต่อไปเดี๋ยวพี่ติ๊กก็แต่งเพลงให้เรื่อยๆพี่ติ๊กมีห้องอัด เวลาที่ก้าวมาก็ไม่ต้องใช้จ่ายสตางค์อะไร เกมก้าวมาช่วยกันแต่งเพลงแล้วก็สิ่งที่ทำรายได้ให้กับก้าวกับเกมก็คือเรื่องของการ ทำงานในโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่เยอะพอสมควรก็สามารถทำให้เขาได้ มีสตุ้งสตางค์ใช้ และก้าวเนี่ยแหละครับเป็นคนที่เกมเนี่ยต้องหยุดเรียนเพราะว่า ต้องให้เงินสำหรับเกตซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยไปเรียนนะฮะแต่
แต่ตอนนี้มันเรื่องราวจะเป็นบานปลายอะค่ะพี่ติ๊กแบบว่าเหมือนประมาณว่าเหมือนดูจะไม่จบง่ายๆแล้วถึงขั้นแบบว่ามีทนายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กค่ะคนให้ความสำคัญกับที่ภรรยาพี่ติ๊กพี่ก้า
ติ๊กโพสต์ใน
โพสมันแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
Facebook อะค่ะ
ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับเรื่องของอ้อนะครับเป็นเรื่องที่นอกเหนือ ความ จัดการก็เรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเล่น โซเชียลมีเดียในขณะที่ตัวเองกำลังอยู่ในความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองผมเองเป็นคนที่ จะไม่เล่นโซเชียลมีเดีย ว่าใครด่าใครแล้วก็ ไม่มีแนวทางในแง่ลบนะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าอย่างอ้อผมถ้าผมจะพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างอ้อนะก็หมายความว่าอ้อเขาก็อยู่ดูแลก้าวมาตลอดแล้วก็เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย <coughs> มันเป็นความจริงนะฮะเพราะว่าอ้อเนี่ยโตมาจากเยอรมันเพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงกันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ บอกตรงว่าผมก็ตำหนิภรรยาผมว่าอย่าใช้โซเชียลมีเดียให้มันโทษครับ น้ำ <laughs> ลายแตกฟองอย่าให้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้อ้อไม่สบายใจเลยถ้าอ้อรักพ่อก็ลบมันออกไปเถอะ
เออ
นะครับแล้วเขาก็ลบจริงๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคนที่ไวกว่าเอาอันนี้
พี่ติ๊ก แคปไป
ไปสอยต่ออะไรประมาณนี้
แบบนี้หลังจากนี้พี่อ้อเขาจะแบบมีการโพสต์อีกไหมพี่ติ๊กได้ถามไหมหรือให้หยุดไปเลย
ไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีอะไรผมก็บอกว่าให้นึกถือ ให้ยึดถือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือในโซเชียลใครก็พูดอะไรได้ผมคิดว่าประเด็นที่มันทำให้เกิดเรื่องราวตอนนี้มาก็คือคนบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจความจริงแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นหลักในการโพสต์ออกมาแล้วก็ไปด่า พ่อก้าว
อ่า
แล้วก็ด่าแม่ก้าวว่าผู้หญิงหน้า
อ่า
อวัยวะเพศ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นก้าวก็เลยต้องออกมาพูดซึ่งตอนที่ก้าวมาพูดท่านก็บอกว่าพ่อยังไงผมก็ต้องบอกพูดความจริงประมาณนั้นซึ่งก็
ทีเนี้ยโดยรวมทั้งหมดมันเลยมองว่าทางพี่ติ๊กกับพี่อ้อเองเข้าข้างก้าวไปเลยโดยตรง
นี้
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างเช่นตอนที่ก้าวเขาไปหาหนุ่มกรรชัยน้องชายของผมเนี่ยเขาก็ได้
ค่ะ
แจ้งแล้วก็แสดงให้เห็นว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะและตอนนี้หลายๆคนอาจจะเก่งกว่าผมเร็วกว่าผมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ตรงนั้นนะฮะก็แสดงให้เห็นเรื่อยๆในขณะหนึ่งที่ก้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กกตัญญูแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่พยายามที่จะโยงใยไปถึงตรงไหนและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดนะครับก็จะพูดในเรื่องของความเป็นจริงที่ไม่มีวันบิดพลิ้วได้เพราะว่าผมอยู่กับก้าวมาตลอดแล้วก็ได้สร้างงานมาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย วันนี้ ผมเนี่ยแต่งเพลงสัญญาใจเสร็จเรียบร้อย เพราะว่า
จากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ
ตอนที่ก้าวเขาบอกว่าก้าวนี้ก็น่ารักอย่างนึงว่าเขาไม่มีจริตอะไรอ่ะเขาพูดอะไรก็เป็นแบบนั้นแล้วก็คำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะแต่งเพลงให้ก้าวนะก็คือเพลงสัญญาใจ
อ่า
นะครับแต่พอผมแต่งเสร็จวันนั้นจำได้ว่าตี 5 <laughs> ผมต้องการให้มัน เสร็จจบสิ้นในวันนั้น แล้วก็วันนี้ผมก็ไปดูอีกทีผมก็ไปร้องละร้องเป็นไกด์ให้กับก้าวแต่ผมจะไม่ให้ก้าวร้องหรอก เพราะว่าผมไม่อยาก จะทำให้เป็นกระแส หมายความว่า ผมเดี๋ยวจะหาว่ารังแกคนอื่นอีกแล้ว แล้วก็เอาช่วงเวลาแบบนี้มาทำอะไรมาทำอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ ถึงแม้จะแต่งเสร็จก็ไม่ให้ก้าวร้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็น แต่ <coughs> มีสิ่งหนึ่งนะครับ ในอีกไม่นานนี้เราจะมีผลงานของก้าวออกมา ผมตั้งใจจะทำให้ก้าวตั้งแต่ก่อนโควิด -19 เกิดวิกฤตโควิด -19 ตั้งใจจะไปถ่ายทำกันที่ <coughs> ไอคอนสยาม ไอคอนสยามไม่ใช่ไอคอนสยาม ชื่อว่า อะไรสยามที่พัทยา ลีเจนสยาม นะฮะผมได้โทรไปหาผู้บริหารแล้วว่าจะพาก้าวกับศิลปินคนหนึ่งซึ่ง รับรองได้ว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทึ่งกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้ววันนี้ <coughs> ไม่บอกนะ วันนี้ผมชวนเข้ามาด้วย <laughs> ครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเผลอไปแล้ว ผมชวนก้าวมาด้วย ครับ อย่านะ <laughs>
พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กครับ ระหว่างที่ผ่านมาเราได้ดูแลก้าวยังไงบ้างในเรื่องค่าใช้จ่ายอะครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่าวัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมมีโครงการที่มีชื่อว่า Stay Home นะฮะผมมีนักร้องทั้งหมด 10 คนจากทั่วโลกนะฮะมีตั้งแต่สปป.ลาว อินเดีย เกาหลี Korea แล้วก็มีอเมริกา 3 คน แล้วก็มีเนเธอร์แลนด์นะครับมี เยอะมากเลยแล้วโครงการนี้ก็ได้สตุ้งสตางค์มาเพราะว่าธนาคารออมสินกับทิพยประกันชีวิตเขาบอกว่าถ้าใครแชร์จะได้แชร์ละ10 บาท นะฮะก็ได้เงินมาทั้งหมดผมเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชก็คือ ศิริราชมูลนิธินะครับให้เรียบร้อยแล้ว 600,000 บาท แล้วจากนั้นก็จะเป็นจุดเล็กๆในการที่ฟังผมนะผมก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางแพทย์นะฮะตอนนั้นเป็นเครื่องสแกนใบหน้า AI สแกนที่เวลาคนเดินเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าใครไม่ใส่เฟซชิลด์ไม่ใส่หน้ากากเขาจะร้องแล้วก็ มีการพูดได้อะไรได้แล้วก็ วัดอุณหภูมิด้วย ผมชวนก้าวไป แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงผมให้ก้าว 2,000 บาทก้าวบอกไม่เอาพ่อไม่เอาไม่เอาผมบอกว่าไม่ได้ก้าวต้องเอาไปเพราะว่าก้าวมาจากพัทลุงแล้วก็มาตรงนี้ต้องเอาไป ผมดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ ผมมีคอนเสิร์ตก่อนโควิด-19 นะครับ1 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยได้เงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียวมีแต่จ่ายให้ไปคอนเสิร์ตทีก็จ่ายให้10,000นะครับแล้วก็วันไหนไม่มีคอนเสิร์ตก็เรียกมาแล้วก็ให้ตังค์เฉยๆบอกว่าให้เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้าน นะฮะแล้วก็แต่งเพลงกันแล้วก็เขาอ่ะ อันนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับก้าวเขามีแฟนคลับของเขาเยอะเขาบอกว่าผมเนี่ยอยากจะโอนแฟนเพลงให้กับพ่อติ๊กพ่อติ๊กจะได้มีรายได้จาก YouTube ผมบอกว่าไม่ต้อง ทำไปอย่างที่เราเป็นไปแล้วก็เขาก็จะมีรายได้จาก TikTok มีรายได้จากอะไรที่เขาทำกันนะครับเนี่ยผมก็สามารถตอบได้ว่าผมดูแลก้าวมาเป็นระยะเวลา1 ปีคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ต้องมีหิ้วก้าวไปด้วย
พี่ติ๊กค่ะค่าเช่าบ้านนี่คือที่กรุงเทพใช่ไหมที่จ่าย
มีที่กรุงเทพอยู่ที่ซอยอยู่เย็นนี่เองครับ
ซึ่งเราก็คือช่วยมาตลอด
นะฮะ
พี่ติ๊กก็คิดเข้าไปไกล่เกลี่ยให้เขาไหมครับระหว่างก้าวกับเจนนี่อะครับ
ผมเล่าให้ฟังตอนแรกที่เข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย ครั้งแรกผมซื้อจักรยานให้คนละคันก้าว1 คันเกม1 คันเพื่อเขาจะได้เดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ดูแลเต็มเหนียว
อย่างตอนนี้พี่ติ๊กมีโอกาสได้เข้าไปไกล่เกลี่ยระหว่าง
เออ
ก้าวกับเจนนี่ไหมเป็นเรื่องนี้
กลาวใจ พี่ติ๊ก จะเข้าไปไกล่เกลี่ยให้สองคนนี้ไหม
เพราะตอนนี้เหมือนเรื่องมันไปถึงทนายแล้วอะไรเงี้ยค่ะมีการปรึกษาทนายแล้วด้วยอะไรเงี้ย
เออมันไปกันใหญ่
ครับผมเองเนี่ยเป็นคนบอกเสมอว่า ให้ใจเย็นๆอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันนะฮะแล้วก็ บางครั้งเรื่องแบบนี้ มันไป มันจะมีจากจุดหนึ่งเดินทางมาอีกจุดหนึ่งผมก็เพียงแค่บอกว่า ให้ใช้วิจารณญาณดีๆอย่าเพิ่งไป อะไรอะ บุมบามนะฮะแล้วก็ ผมเองเนี่ย ก้าวเขาก็ดีนะเขาก็บอกว่า เขาก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยนะแล้วก็ ว่าผลสุดท้ายที่ผมจะตอบคำถามว่าผมเองจะไม่พยายามเข้าไปยุ่งอะนะ ไม่พยายามเข้าไปยุ่งมีอันหนึ่งที่ผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องยุ่งคือผมกับพี่เอกเนี่ยรักกันอยู่รายการเดียวกันด้วยแล้วเขาก็ดูแลกันอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยว พี่เอกจะเข้าใจผิดผมว่าผมเนี่ยไม่ยอมดูแลเป็นผู้ใหญ่และไม่ยอม มาไกล่เกลี่ยผมอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมัน ใสสะอาดซะก่อน มันขาวสะอาดซะก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็อยู่ที่ก้าวอยู่ที่พ่อกับแม่เขาเพราะว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะส่วนผมไม่มีอะไรผมก็แบบว่า นิ่งๆไปมีโอกาสทำงานอะไรก็ทำไปนะครับ
แต่เรียกว่าตอนนี้คือน้องก้าวคือฝั่งน้องก้าวนี่คือยังไงก็ฟ้องเจนนี่แน่ เพราะว่า
เห็นภาพปรึกษาทนายแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเดินหน้า
ก็ อันนี้ผมต้องขอบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจของพ่อกับแม่เขาแล้วก็ก้าวผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่ว่าถ้าเขาตัดสินใจแบบนี้แล้ว ก็ให้เป็นการตัดสินใจของครอบครัวเขาแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะฮะติ๊กชิโร่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ก็คือไม่อยากจะให้ฟ้องร้องกันผมก็ พูดหลายครั้งกันแต่ถ้าสมมติว่า เขาเห็นว่า เขาอยากรักษาสิทธิ์ของเขาซึ่งก็แต่ละคนก็มีทนายกันอยู่ผมก็เลยคิดว่า ก็ถ้าเขามีทนายแล้วก็เรามีทนายก็ให้ทนายสองคนเขาลองคุยกันดูซิแล้วจะหาข้อสรุปอย่างไร แต่ผมไม่แน่ใจเนี่ยครับว่ามันมีข้อสรุปได้ขนาดไหนเพราะว่า ทั้งฝั่งนู้นก็ ค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็ไม่อะไรอ่ะ ไม่อยากจะ พูดคุยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นกลางนะครับ
อย่างกรณีพี่ติ๊กกับเก้าถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาคนจะมองว่าเดี๋ยวจะเกิดกรณีเหมือนกับเจนนี่หรือเปล่าผลประโยชน์ใน
จะแบ่งผลถ้าเกิดผลประโยชน์ในอนาคตจะยังไงครับพี่ติ๊ก
โอ้โห
จะลงตัวไหม
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคือมันกินมันอยู่กันดูแลกันขนาดนี้ไม่มีทางแล้วก็ มีวันหนึ่งนะฮะมีผู้สื่อข่าวที่น่ารักเนี่ย มาสัมภาษณ์ก้าวแล้วก็ถามก้าวว่าแล้วต่อไป ก้าว ถ้าประสบความสำเร็จแล้วจะจากพ่อติ๊กไปหรือเปล่า เขาบอกว่า ไม่มีทางครับผมเอาหัวเป็นประกันว่าไม่มีทางจากพ่อติ๊กไปแน่ๆผมบอกเอ้ยก้าวอย่าพูดอย่างนั้นถ้าสมมติก้าวมีโอกาสไปดีพ่อให้ไปแน่ๆไม่ต้องห่วงกังวล นะเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปนะผมตอบคำถามให้ได้เลยว่าไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องนั้น ถ้าเขาจะไปดีแล้วเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆเพราะปีนี้นะผมจะย่างเข้าสู่เลข 6แล้วผมกำลังจะได้ทุกเดือน600 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นก้าวเนี่ยยังแค่อายุ17 ปียังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายครับและก็ในฐานะที่ผมเป็นนักดนตรีผมเคยทำงานมา ในหลายๆด้านเนี่ยนะครับผมไม่มีวันหรอกที่จะต้องมา หากินกับน้องก้าวนะฮะแล้วก็จะมาหยิบฉวยโอกาสชิ้นปลามันจากน้องก้าวไม่มีทางครับแล้วก็ผมกล้าประกาศได้เลยว่าถ้าน้องก้าวมีโอกาสดีๆ ถ้าจะไปตรงไหนที่มันดีกว่า รับรองแล้วก็ไม่มีวันผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีวันจะต้องเซ็นสัญญาอะไรกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากให้เซ็นผมก็เอามาให้ดู
เชื่อใจ เชื่อใจน้องใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เชื่อใจน้อง
เชื่อใจน้องก็แต่งเพลงสัญญาใจอะ ใครอยากจะร้องบ้างอ่ะ เดี๋ยวพี่ติ๊กผลักดันให้
พี่ติ๊กเพลงสัญญาใจถ้าแต่งไว้ก่อนจะมีเรื่องใช่ไหมคะ
พี่ติ๊กร้อง
ฮะ
ซึ่งแต่งตอนไหน
แต่งไว้ก่อนจะมีปัญหากับเจนนี่
ไม่ชอบตอนที่ก้าวก็พูดว่านี่เป็นสัญญาใจ
อ๋อก็คือแต่งตอนนั้น
จาก feeling ของ instinct ของนักแต่งเพลงเนี่ยมันก็ต้องมองดูและตอนนี้มีใครบางคนนะไปแต่งเพลง30อะไร30 70ไปแล้วนะ ได้ฟังยัง
แต่ไม่แต่งตอนนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ไม่ใช่มาแต่งช่วงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาแต่งไปแล้วไอ้30 70อะไรเนี่ย
หมายถึงว่าสัญญาใจ
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะใช้เวลา
แต่ว่าจริงๆ
สัญญาใจ
แต่ง
คือเพลงนี้พี่
อ่ะ
ฮะ
ติ๊กร้อง
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะเพลง
ก้าวไม่ได้
สัญญาใจก็เริ่มแต่งประมาณสักเที่ยงคืนนะมั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะจนถึงตีห้าเลย ตีห้าเพราะว่า มันก็ เอ๊ะเรามันนั่งแต่งมันนั่งเหนื่อยทำไมเนี่ยอยู่ถึงตี
แต่ว่า ตอนแรกเจตนาเราคืออยากให้แต่งให้น้องก้าวร้อง
เพราะว่าผมชอบอ่ะคือขอถอดไอ้
แต่พอเป็นปัญหาก็เลยไม่
feeling ความรู้สึกไปก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับคุณเจนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องก้าวเลยแต่ผมชอบคำที่เขาพูดว่าสัญญาใจอ่ะ
ประเด็นข่าว
มันเป็นคำที่ต้องแต่งอ่ะเพราะว่าผมเป็นนักแต่งเพลงไงผมก็ สัญญาใจ ไม่ใช่สัญญาเกลืออะไรประมาณเนี้ย อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
พี่ติ๊กร้องเองพี่ติ๊กร้องเองไหมอ่ะ
ไม่ได้นะ กลัวทัวร์ลงนะ
เออเพลงนี้จะได้ฟังไหมคะ
เอากีตาร์มากีตาร์ผมอยู่ไหนอ่ะ
เอาเรา
เอากาตี้มา
จะปล่อยเมื่อไหร่คะพี่
ไม่ปล่อยแน่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
ทัวร์
เดี๋ยว
เดี๋ยวทัวร์ลง
รอก่อน แต่ว่าใครอยากจะร้องนะร้องได้วิ
เดี๋ยวค่ะ
สระเอปอปาสระอา
ค่ะ
เปล่า
มาร้องไหม
เปา
จะชวนมาเลยเหรอคะเราจะเอาน้องเปา
เปา น้องเปา
อ่า
มาเลยเหรอจะชวนน้องเปามาเหรอ
ก็ไม่รู้สิใครอยากจะชวนก็ชวน
เปล่า
น้องเปามาอยู่ด้วยเหรอครับ
อ๋อจะเอาน้องเปามาร้อง
ไม
ไม่ได้ไปดีลมาใช่ไหมคะ
่ อ่ะในฐานะผมทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ ใครที่ตกงานก็มาใครไม่มีเวทีเล่นผมมีเวทีให้เล่นใครไม่มีตังค์ใช้ผมมีตังค์ให้ใช้
อันนี้ก็จะดิวน้องเปามาเหรอครับถามตรงๆแบบชาวบ้านเลยไม่รู้เรื่องที่ฟังเมื่อกี้
ผมไม่ได้เรียกเขามา ผมถามว่าถ้าใครสงสารน้องเขาแล้วก็อยากชวนน้องเขามาก็ยินดี
อ๋อนี่ก็คือบอกผ่านไปเลยว่าถ้าน้องเปาอยากมาหาพี่ที่โอเค open เปิดรับ
ไม่
โอเคขอบคุณครับ
ไม่นะไม่นะไม่นะ